สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านผมเจมส์ลาลีก้าเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วง LALIGA UPDate อัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการลูกหนังสเปนนะครับวันนี้หยิบกรณีของจูดเบลลิงแฮมมาพูดถึงกันนะครับจากใบแดงของเขาที่ได้รับในเกมที่บาเลนเซียเสมอกับเรอัลมาดริดสองประตูต่อสองเหตุการณ์เนี่ยทุกคนคงจะทราบกันดีนะครับว่าจูดนั้นโหม่งบอลเข้าไปนะครับในช่วงท้ายเกมซึ่ง คินมานซาโนผู้ตัดสินเนี่ยเป่านกหวีดนะครับหมดเวลาการแข่งขันก่อนที่บอลจะลอยไปเข้าศีรษะจูดเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นซึ่งมันเป็นประตูสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าผู้ตัดสินให้ลูกนี้เป็นประตูเรอัลมาดริดจะพลิกกลับมาชนะสามประตูต่อสองนั่นทำให้จูดโมโหมากครับตรงเข้าไปประท้วงผู้ตัดสินคินมันซาโน่พร้อมๆกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็จูดก็ได้ ต่อว่าผู้ตัดสินนะครับบอกว่า if fucking go the ball is in the air คงไม่ต้องแปลนะครับว่ามันมีความหมายอย่างไรหลังจากนั้นคินมันซาโน่ก็ชูใบแดงไล่ออกนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางคณะกรรมการผู้ตัดสินนะครับหรือว่า เซ เต อา เนี่ยก็ได้มีมติตัดสินลงโทษจูดนะครับแบนนะครับสองเกมด้วยกันซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามความคาดหมายนะครับ จูดเนี่ยนะครับได้ให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับกรณีนี้ที่เขาถูกใบแดงเนี่ยก็เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยนะครับเป็นนักเตะหน้าใหม่ในลาลีกานะครับเพิ่งจะย้ายเข้ามาผู้ตัดสินก็เลยพยายามที่จะแสดงเห็นว่านี่มันถิ่นข้านะครับอย่ามาซ่าอะไรประมาณเนี้ยซึ่งจูดบอกว่าคนอื่นก็พูดกันแบบเนี้ยนะครับเพื่อนร่วมทีมของเขาคนอื่นก็ก็พูดในในลักษณะแบบนี้ครับมันมีทั้งคำหยาบเล็กๆน้อยๆนะครับผสมปนเปกันออกมาแต่ไม่มีใครโดนครับยกเว้นเขาคนเดียวที่โดนซึ่งจูดบอกว่าก็น่าจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นนักเตะหน้าใหม่ในลาลีกาผู้ตัดสินก็เลยต้องพยายามแบบ เฮ้ยอย่าอย่าซ่าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า มันก็เป็นคำพูดที่ที่เอาจริงไม่ไม่ได้สมควรที่จะพูดกับผู้ตัดสินแต่อารมณ์ในเกมมันก็พาไปนะครับเพียงแต่ว่าคินมันซาโน่เนี่ยไม่ได้ยอมรับความผิดของตัวเองในกรณีที่เขาเป่า หยุดเกมจบเกมในลักษณะแบบนี้นะครับแต่เลือกที่จะหันมาลงโทษคนที่ฝ่าฝืนกฎนะครับด้วยการด่าผู้ตัดสินนะครับหรือว่าการประท้วงผู้ตัดสินอย่างรุนแรงแทนนะครับจริงๆมันซาโน่เนี่ยควรถูกพิจารณาด้วยว่าเขาเองเนี่ยนะครับในการเป่าจบเกมในลักษณะแบบนี้นะครับมันก็ควรที่จะถูกตำหนิด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกับโทษแบนสองนัดของจูดเบลลิงแฮมในกรณีนี้ครับแรงไปหรือเหมาะสมแล้ว